สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะปูพามาชมบอนสีที่ออกดอกในสวนกันค่ะ นะคะ ก็พามาดู บริเวณที่นอกข้างนอกก่อนนะคะ นกก็ร้องเสียงดังมากๆนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็จะ กล้องเนี่ยก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ สีก็จะ ไม่ค่อยได้แสงนะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะมีสามดอกนะคะ ทุกคนจะอยู่ข้างในนู้นอีกดอกหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็ตกใจ มีดอกเดียวก็ดีใจแล้วค่ะทุกคน พอออกมาสามดอกนี่ยิ่งตกใจไปใหญ่เลยค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็มีดอกนะคะ นี่เพิ่งจะออกดอกนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ ต้นนี้ก็คือผสมเกสรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ พามาดูในป่าค่ะ <laughs> ทุกคนในป่านี้ ตรงนี้นะคะ ออกดอกเรียบร้อยนะคะ ใบสวยเลยนะคะ ใช่ปีกกินรีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ตรงนั้นก็มีดอกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน แหวกหญ้าเข้ามาดูนะคะ <laughs> นี่ออกดอกแล้ว อันนี้ก็คือหงสุวรรณนะคะ ใบแข็งแรงมากนะคะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยไม่ได้ผ่าหัวเลยนะคะ ตั้งใจที่จะให้เขามีดอกนะคะ แล้วดอกเขาค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ นี่ต้นนี้ก็มีดอกนะคะ นี่ดอกนะคะ สีสวยมากนะคะ สีหวานมากเลย นี่ มาดูต้นนี้อีก นี่ต้นนี้บางบ่อนะคะ ทุกคนตกใจมากบางบ่อกลายเป็นสีชมพูนะคะ เนี่ย เนี่ยตอนแรกเขาเป็นสีนี้นะคะ สีขาวนะคะ พอเขาแก่จัดนะคะ เขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วดอกเขาก็เป็นสีชมพูด้วยนะคะ นี่ สวยนะคะค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ลูกๆเขานะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นสีแบบเนี้ยค่ะ พอเขาโตมาเขาก็เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ดอกก็เป็นสีชมพูนะคะ ค่ะมาดูตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ลูกไม้ใหม่นะคะ ไม่แน่ใจที่ว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ก็มีดอกนะคะ มีลูกแล้วก็มีดอกนะคะ นี่ ยังหาไม้ค้ำไม่เจอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่ออีก อาทิตย์หนึ่งเขาก็น่าจะบานแล้วแหละดอกนะคะ อันนี้ก็คือผสมเกสรไปเรียบร้อยนะคะ พิงคูดนะคะ ผสมเกสรเรียบร้อย ตอนนี้ยังไม่มีดอกนะคะ อันนี้คือแดดแดดร้อยเลยนะคะ ทุกคนแดดร้อยเลยนะคะ ต้นนั้นนะคะ สีขาวนะคะ ก็ผสมเกสรไปเมื่อวานนี่ เรียบร้อยนะคะทำร่มให้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ก็ติดนะคะ ทุกคนถ้าทำร่มให้เขาก็จะติดนะคะ นี่ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ออกดอกนะคะ สีสวยมาก นี่ ลูกก็เยอะนะคะ นี่ค่ะ ดอกมาแล้ว ตอนแรกๆที่ปูถ่ายก็จะไม่เห็นดอกเขาเพราะว่าอยู่ อยู่ด้านใต้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ต้นเนี้ย ลูกค้าก็จองกันไว้เยอะนะคะ แต่ก็ไม่มีจำนวนนะคะ ไม่พอขายนะคะ ทุกคนไม่พอ คือปูก็มีเยอะนะ สีเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่พอ ลูกค้าคนหนึ่งก็เอาไป สี่ห้าต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เพราะเขาสวยนะคะ พามาดูใน ในโรงเรือนเล็กค่ะทุกคน นี่ นี่ก็ลูกไม้นะคะ ดอกเยอะนะคะ ดอกประมาณ ประมาณสี่ดอกนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ย ออกเยอะเลย นี่ สวยด้วยนะคะ ในนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวแหวกให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็พิงคูดนะคะ ออกมาสามดอกแล้ว ผสมไปแล้วสองดอกนะคะ ติดแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ติดแล้วด้วย แล้วก็มีอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งก็หลบอยู่ข้างในนะคะ ข้างในนู้นก็มีอีกดอกนึงนะคะ นี่ สวยเลยนะคะ พิงคูด ที่จริงเขาอยู่แดดได้นะคะ แต่พอพอดีปูกลาง กลางให้เขานะคะ กลางเอโรงเรือนเล็กให้เขา เพราะว่ากันน้ำฝนนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บดอกนะคะ ต้นที่ popular ที่สุดนะคะ ในตอนนี้ที่สวนนะคะ ก็คือต้นนี้เลยนะคะ ลูกค้าจองเยอะที่สุดเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ นี่ ดอกติดแล้วนะคะ มีดอกเรียบร้อยติดแล้วด้วยนะคะ มีลูกแล้วนะคะ มีลูกสอง สองหน่อนะคะ ไม่พอนะคะ ไม่พอกับความต้องการของลูกค้านะคะ ลูกค้าจองคนหนึ่งก็สอง สองต้น สองต้นนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอนะคะ อาจจะขายดอกก่อนนะคะ นี่ นี่ต้นนี้ก็ออกดอกนะคะ ทุกคนเนี่ย ดอกเล็กนิดเดียวเอง อันนี้หงสุวรรณนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ อาจจะมีชื่อก็ได้แต่ผมไม่รู้นะคะ ไม่ทราบนะคะ นี่ ลูกไม้ ตัวนางไหมนี่เดี๋ยวรอดอกเหมือนกัน น่าจะมาสิ้นเดือนนี้แหละ เพราะว่าใบ ใบล่าสุดเขาสั้นนะคะ แล้วก็ลูกดกมากๆนะคะ ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ สีขาวเนี่ยออกดอกเยอะมากนะคะ เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นหง หงสุวรรณเหมือนกันนะคะ ก็ออกดอกเล็กนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวต้องลองลุ้นดูนะคะว่าเขาจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในโรงเรือนค่ะ อันนี้ก็คือในโรงเรือนนะคะ หลายๆท่านก็คงเห็นแล้วนะคะ บางต้นปูก็เอามาใส่ใหม่นะคะ เพราะว่าเขาออกดอกใหม่นะคะ อันนี้ต้นนี้ก็มีอยู่สามดอกนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ อ้าว สี่ดอกนะคะนี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้อีกนะคะ ต้นนี้ก็มีดอกทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ Bunny Her Heart นะคะ นี่ลูกไม้ใหม่นะคะ มีดอกเรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็น Strawberry Star นะคะ มีดอกแล้วนะคะ มีสองดอกนะคะทุกคน ไหนเอ่ยดอก นี่ดอกเขา ตัวนี้นะคะ ดอกเขานะคะ แล้วก็หลบอยู่ข้างในอีกนะคะ ตัวนี้ก็ลูกไม้ใหม่นะคะ นี่ ลูกไม้ใหม่มีดอกแล้วดอกใหญ่มากๆ ดอกสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็มีดอกเดียวด้วยนะ นี่ พวกนี้ Step Leaf นะคะ แล้วก็ Thai Beauty ก็คือฮกหลงนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ต้นใหม่นะคะ ออกออกดอกมาแล้วนะคะ เป็น อ่า Spread of Wine นะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งจองเยอะมากนะคะ นี่ ตัวนี้ก็พิงคูดออกดอกแล้ว ต้นนี้ผสมเรียบร้อยนะคะ ลูกไม้นะคะ ตัวนี้ก็ Step Leaf นะคะ แข็งแรงมากนะคะ ใบยาวนะคะ สวยนะคะ นี่ ดอกนะคะ ดอก Step Leaf นี่ดอกเขาก็จะยาวๆนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นพระเอกเป็นนางเอกของเรานะคะ มีดอกประมาณสิบสองดอกแล้วทุกคน เนี่ย เยอะมากอะ่ะ ปูผสมเกสรแล้วก็ติดหมดแล้วเนี่ยสี่ดอกนะคะ ติดหมดเลยนะคะสี่ดอกนะคะ นี่ ก็ที่เหลือก็รอ อันนี้ก็สีหวานมากนะคะ อย่างที่บอก มีสองดอกนะคะ ในต้นเดียว อันนี้ติดแล้วนะคะ เย้ติดแล้ว อันนี้ก็รออีกหนึ่งดอกนะคะ นี่ก็ ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใหม่นะคะ นี่ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ตัวนี้ทุกค้าก็ต้องการเยอะ ก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ดอกเขานะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ นี่ ดอกก็ออกแล้วนะคะ อันนี้ก็ รอลุ้นอยู่แปลกๆนะคะ ทุกคน ดอกเขาแปลกๆอาจจะติดก็ได้นะคะ อาจจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ เพราะว่าแปลกๆนะคะ นี่มาดูสีขาว สีขาวนี่ก็ติดแล้ว อันนั้นก็ติดแล้วนะคะ อันนี้ Old Fashioned นะคะ โอ้ใบใหญ่มากนะคะ นี่ ต้นใหญ่เวอร์ ดอกก็ใหญ่นะคะ ติดแล้วนะคะ อันนี้ก็สีเบญจรงค์นะคะ นี่ติดแล้วนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น หงเหินนะคะ จิงเจอร์แลนด์นะคะ นี่ติดแล้วนะคะดำปีเลยนะคะ ต้นนั้นก็เป็นลูกไม้ป่านะคะ ติดแล้วนะคะดำๆนะคะ นี่ อันนี้ติดแล้วนะคะ เนี่ยดำๆแบบเนี้ยติดแล้วนะคะ แล้วก็ สีขาว อันนั้นก็ Space of White อันนี้ก็คือรอเลยนะคะ เอามาครอบเรียบร้อย อันนี้ก็ Step Leaf นะ นี่ Step Leaf ดอก ติดแล้วนะคะ รออีกสักหน่อยนึงนะคะ จะเอาถุงมาครอบนะคะ นี่ก็ติดแล้วนะคะ ติดหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็อัปเดตกันแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ